เมืองนครศรีธรรมราชเมืองแห่งดินแดนใต้ดินแดนแห่งความมีน้ำใจสว่างไสวด้วยรสพระธรรมน้ำตกภูเขาธรรมชาติสวยตระการตาอารยธรรมวิถีชีวิตภูมิใจหลังภูมิใจตาย เรียนท่านคณะกรรมการที่เคารพทุกท่านกระผมนายซะยูตีมารยาตัวแทนนักเรียนนักศึกษาจากอาชีวศึกษา ภาคใต้วิทยาลัยเทคนิคกระบี่ครูผู้ควบคุมนายเทพศิริ ศิริรักษ์วันนี้กระผมขอหยิบยกนิทานพื้นบ้านเรื่องนายดั้นมาให้ทุกท่านได้รับชมและรับฟังโดยนิทานเรื่องนี้ฉบับเดิมเป็นของวัดท่าเสริมอำเภอหัวไทรจังหวัดนครศรีธรรมราชระยะเวลาที่แต่งนิทานเรื่องนี้อยู่ในสมัยรัชกาลที่ 1 ถึงรัชกาลที่ 3 แต่งโดยใช้กาบสามชนิดคือกาบยานี11กาบฉบับ16และกาบสุรางคณา28หากท่านคณะกรรมการทุกท่านพร้อมแล้วขอเชิญทุกท่านรับชมและรับฟังได้ณบัดนี้ณหมู่บ้านแห่งหนึ่งมีชายชาวบ้านนามว่า นายดั้นนายดั้นนั้นเป็นคนตาบอดใส อยากได้นางลิ้นไรเป็นภรรยาจึงให้คนไปสู่ขอและนัดวันแต่งงาน ฝ่ายนางลิ้นไรนั้นไม่รู้เลยว่านายดั้นนั้นตาบอดเมื่อถึงวันแต่งงานนายดั้นพยายามกลบเกลื่อนความพิการของตนเองโดยใช้สติปัญญาและปฏิภาณไหวพริบในการแก้ไขปัญหาต่างๆเมื่อถึงวันแต่งงานโหยโหยโหย โหยโหยโหย โหยโหยโหย ครั้นขบวนขันหมากมาถึงยังบ้านเจ้าสาวเจ้าภาพได้เชิญเจ้าบ่าวและญาติของเจ้าบ่าวขึ้นไปนั่งบนเรือนมามาทุกคนขึ้นไปรับบนเรือนกันก่อนบ้านในสมัยอดีตเป็นบ้านไม้นิยมยกสูงมีนอกชานฝ่ายนายดั้นขึ้นไปบนบ้านแต่กลับดันนั่งนอกชานและมีคนทักนายดั้นว่า เอา ทำไมเอ็งมานั่งตรงนี้ล่ะพ่อหนุ่มทำไมไม่เข้าไปนั่งในเรือนครัวล่ะ นายดันเวลาจะพูดจะมักพูดติดตามทุกกลอนเลยตอบกลับไปแก้ตัวกลับไปว่า ขอน้ำสักน้อยล้างเท้าเรียบร้อยจึงค่อยกล่าวใครทำยอมทำเช็ดเสร็จแล้วด้วยไว แล้วจึงขึ้นไป ย่อวานซ้ายขวา หลังจากพิธีแต่งงานตามประเพณีเสร็จเรียบร้อยแล้วนั้น เจ้าบ่าวก็ต้องอยู่กินที่บ้านของเจ้าสาว ขณะอยู่กินกับนางลิ้นไรนั้น นางลิ้นไรนี้มีอาชีพทอผ้า อยู่มาวันหนึ่ง นางลิ้นไรได้จัดสำรับอาหารให้นายดั้นเสร็จ ตนเองก็ลงไปทอผ้ายังใต้ถุนบ้านตามปกติ นายดั้นตื่นขึ้นมาอยากจะกินข้าว เลยเข้าไปในครัวเพื่อที่จะหาข้าวทาน แต่นายดั้นดันเอามือไปปัดตายข้าว ทำให้ข้าวที่หกกระเด็นระนาดลงมายังใต้ถุนบ้าน ขณะเดียวกันนั้น นางลิ้นไรกำลังทอผ้าอยู่ใต้ถุนบ้านพอดี จึงได้ร้องถามกับนายดั้นไปว่า ว้ายนี่เธอข้าวมาทำไมเนี่ย นายดั้นก็ได้ตอบและแก้ตัวกลับไปว่า เป็ดไก่เล็กน้อยบางลอยบางเพลีย ตัวผู้ตัวเมียหอมกันสิ้นดีอกเหมือนของพระแต่เพียงเรามามีขึ้นดิบดี ว่าลงทุกวันชิงกันต้องมีกลับว่าเรานี้คุณปวดโยธา นางลิ้นไรก็ได้ตอบอะไรแก่นายดั้นกลับไป ตนเองก็ไปทอผ้ายังใต้ถุนบ้านตามปกติ อยู่มาวันหนึ่ง นางลิ้นไรให้นายดั้นไปไถนา นายดั้นบังคับวัวไม่ได้ทำให้วัวหักแอกหักไถหนีตะเลิดเข้าไปในป่า นายดั้นเที่ยววิ่งตามหาวัวได้ยินเสียงลมพัดชายป่า กระทบกับใบไม้แห้ง แกร กรา แกร กราจึงเข้าใจว่าเป็นเสียงวัว เลยที่จะวิ่งน้ำใส่วัว เพราะบริเวณนั้นมีแอ่งน้ำอยู่พอดี นางลิ้นไรมาเห็นเขาจึงได้ร้องถามกับนายดั้นไปว่า พี่ทำอะไรนะ นายดั้นก็ได้ตอบและแก้ตัวกลับไปว่า พี่เดินตามวัวปากรังแตกเล่นไม่ทัน จะเอาไฟหาไม่ไฟ ครั้นวิทน้ำไฟตายเหมือนกัน ครั้นแม่บินออกรังเอารังมันจมน้ำเสียที นางลิ้นไรก็ไม่ได้สงสัยอะไรแก่ตัวนายดั้นตนเองก็กลับไปทอผ้ายังใต้ถุนบ้านตามปกติ วันหนึ่ง นางลิ้นไรลงไปทอผ้ายังใต้ถุนบ้าน นายดั้นนึกอยากจะกินหมาก แต่ในเชี่ยหมากไม่มีปูนเหลือเลย จึงได้ร้องถามกับนางลิ้นไรไปว่า น้องจ๊ะน้องจ๋า ปูนอยู่ตรงไหนจ๊ะพี่หาไม่เจอเลยจ้ะไหนไหนอยู่ตรงไหนพี่หาไม่เจอเลย นางลิ้นไรก็ได้ตอบกลับไปว่า คุณอยู่ที่เสาไงพี่ นายดันก็ไม่รู้ว่าบ้านหลังนี้มีกี่เสาเพราะว่าตนเองก็จะเข้าไปอยู่และตนเองก็ตาบอดพยายามถามกับนางลิ้นไรไปหลายหลายครั้งและได้ร้องท้ากับนางลิ้นไรไปว่าไหนไหนคุณอยู่ตรงไหนพี่หาไม่เจอเลยหากเองขึ้นมาหาเจอเนี่ยเพียงคุณป้าตาทั้งสองข้างเลย นางลิ้นไรรู้ว่าตนเองเอาคุณไว้ตรงไหนจึงรีบขึ้นไปบนบ้านเอาปูนมาป้ายตาทั้งสองข้างของนายดันนายดันถือโอกาสนี้บอกกับนางลิ้นไรไปว่าตนเองปวดตามองไม่เห็นของปูนที่นางลิ้นไรเอามาป้ายโอ๊ยโอ๊ยเมียขาช่วยพี่ด้วยปวดตาแล้วเนี่ยโอ๊ยโอ๊ยเมียขาช่วยพี่ด้วยช่วยด้วย นายดันพยายามเอามือทั้งสองข้างขยี้ตาของตนเองและพยายามหาน้ำมาล้างหน้าล้างตาแต่ก็ยังไม่หายนางลิ้นไรจึงรู้สึกผิดพานายดันไปหาหมอหายาทาจนตาของนายดันได้มองเห็นได้ตามปกติ นิทานเรื่องนี้สอนให้เราได้รู้ว่าผู้ที่มีสติปัญญา มีปฏิภาณไหวพริบที่ดี มีสติอยู่เสมอนั้น เวลาพบเจอปัญหาหรืออุปสรรคใดๆที่เข้ามาในชีวิตเขาจะเป็นผู้ที่สามารถแก้ไขปัญหาได้อย่างดีที่สุด หากประกอบกิจการงานใดๆ ก็จะเป็นผู้ที่จะประสบความสำเร็จอีกด้วย แต่การโกหกนั้นเป็นสิ่งที่ไม่ควรพึงกระทำถึงแม้จะเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆก็ตาม หากเราโกหกไปเรื่อยๆ ก็จะก่อให้เกิดเป็นปัญหาใหญ่ได้ สำหรับวันนี้กระผมขอจบการถ่ายทอดเรื่องราวนิทานพื้นบ้านเรื่องนายดั้นไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ